True. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content? Stay where you are, but it hurts like hell.
สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับเกมอะไรวะหนีตายจากมิคุ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะลองเล่นก่อน ในเกมนี้ในเกม หนีความตายจากมิคุนี้เป็นเวอร์ชัน DEMO ซึ่งยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่จะนำเนื้อเรื่องคร่าวๆมาให้ผู้เล่นได้เล่นกันนะคะ ถ้าหากใครที่ชอบและสนใจโหวตให้ด้วยนะคะ อะไรด้วยนะคะกันด้วยนะคะ ไม่เข้าใจอ่ะ เมื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างเองนะ ในเรื่องของคุณได้รับบทชายหนุ่มที่ซึ่งมาตามหาเลน ด้วยเหตุผลบางอย่างแต่คุณกลับได้พบ เพียงสาวน้อยมิคุที่ฉุดดึงคุณให้อยู่กับเธอตลอดเวลา ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย กูพร้อมตั้งนานแหละ มา เลนคงอยู่ที่นี่สินะ คุณพร้อมหรือยัง เข้าไปเลย มิคุสวัสดีจ้ะ นายคงจะมาพบเลนจังสินะ กูว่ามาหาเลนดิไม่มาหาอะไรไฟ ใช่แล้วล่ะ มิคุที่นี่คือสตูดิโอของพวกเรา แต่คนอื่นไปธุระน่ะ ว่าแต่นายหิวหรือเปล่า ไม่หิวอ่ะ กินข้าวมาแล้ว ไม่หิวเท่าไหร่ มิคุฉันรู้หรอกนะ นายคงจะหิว พอดีฉันมีโดนัทเหลือไว้อยู่น่ะ นายอยากจะกินไหมล่ะ ไม่อยากอ่ะ คุณขอบใจนะ เอากูบอกไม่กินไม่ไงขอบใจที่อะไรล่ะ เอ๊ะมึงนี่ เอ๊ะ อะไร นายน่ะ สนใจจะรับฉันไว้เป็นของนายหรือเปล่า ไม่อะ แต่ถ้าได้ก็ดี ฉันยอมมอบทุกอย่างเพื่อคุณ ฉันเป็น ของคุณแล้วตอนนี้ อะไรของมึงกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะ มิคุตกหลุมรักคุณหัวปักหัวปั๊มด้วยความบ้าคลั่งสุดขีด ตอนนี้เธอพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมาเป็นเจ้าของของเธอ เสียงปาก้อนหินของเด็ก เกเรกลุ่มหนึ่งมีซึ่งมีชีวิตคนเอาไว้ด้วยความสวยของมิคุได้เป็นอย่างดี หลบไปซ่อนใต้โต๊ะ ไม่ผมบ้าข้าง แค่นี้ อ๋อนี่โอเคกูไม่เล่นละ นี่นะครับ นี่เกม ขอบคุณครับ
That's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content. Stay where you are, but it hurts.